พุทธังธัมมังสังฆัง นิสัมมะกนังสโย ใครควรทบทวนก่อนแล้วค่อยทำดีกว่า สุขกายสบายใจเนาะ สำหรับผู้ติดตาม แล้วก็ติดตามคุณงามความดีเนาะ ทำตาม ทำตามคำสั่งสอน ของบัณฑิตของนักปราชญ์ครูอาจารย์ของเรา อย่าไปทำตามคนพาลนะ แล้วก็อย่าไปทำตามหัวจิตหัวใจของตัวตัวเองที่เรียกร้องนะอย่างนี้เป็นต้น เพราะมัน กิเลสตัณหา และสิ่งใดอย่างก็ มันเล่นงานเรามานานแล้วแหละ มันเอาเราจะล่อแร่เลยย่ำแย่ไปเลย เราก็เอาคืนซะบ้าง คือสู้ ห้ามหันกับความขี้เกียจขี้ค้าน สู้ยิบตาเลย กับกิเลสกับตัณหา กับความกับความโลภความโกรธความหลงอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ย ตัวเองก็มีความสุขนะ โลกนี้ก็จะสงบร่มเย็น ถ้าเราตามทำตามความคิดแล้วเป็นพวกเป็นพ้องทำนู่นทำนี่ วุ่นวี่วุ่นวายไปหมด โอ้ทำไงนะวุ่นเนาะนะสมัยพุทธกาลนะมี ที่นี่ขัดข้องที่นี่วุ่นวาย ตรงนี้มันขัดข้องตรงนี้มันวุ่นวาย ไปหาที่ไหนนะที่มันไม่วุ่นวาย มันไม่วุ่นวายในหัวจิตหัวใจของเรา หลวงพ่อว่ามันเป็นประโยชน์แก่ตัวเองอย่างมหาศาลเลยนะ ถ้าเราเข้าใจความกังวลเกิดขึ้น ความคิดที่มันโอ้คิดแล้วคิดเล่า บางทีก็ มาเรื่องเดิมๆบางทีก็เปลี่ยนเรื่องไป ไปเขาบอกว่าเป็นไปแพร่พันธุ์ เอาข้อวัดปฏิบัติก็ดีเอากฎกติกาก็ดีเอา ธรรมะก็ดี เอาไปใช้ มันเข้าใจยากนะหลวงพ่อเคยได้ยินพ่อแม่ครูอาจารย์บอกว่า เรื่องของสัตว์บกบางทีไม่เข้าใจเรื่อง สัตว์น้ำหรอก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็ดี จะไปเข้าใจรู้เรื่องกันทั้งหมดก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย ก็เหมือนอยู่ปัจจุบันปัจจุบันตอนนี้ณปัจจุบันตอนนี้ทำไมมีคนเข้าใจก็ไม่เข้าใจ จะไปถามว่า คนที่เข้าใจบางทีก็ที่เขาบอกหัวดำ บอกหัวดำเดินก่อนแล้ว หัวขาวเดินตามหลังอะไรลักษณะ มันมันมันก็เข้าเหมือนกันนะ มันเข้าที่ท่านกล่าวไว้ มันปรากฏความจริงอยู่เสมอเสมอเหมือนกับ ลูกเต้าหลานเหลนนะบางทีเกิดขึ้นมา เรียนจบแล้วก็ไปไปเป็นหัวหน้า ไปเป็นหัวหน้าองค์กรหน่วยงาน ไปเป็นผอ.เป็นอะไรลักษณะเป็นผู้นำนั่นเอง ก็เยอะแยะไปหมดพ่อแม่ก็เป็นตาสีตาสาอยู่บ้าน แต่มีคุณธรรมไหมล่ะก็รักลูกลูกก็เช่นกันทีนี้ด้วยตำแหน่งด้วยหน้าที่ด้วยการงาน ที่เขาสวมหัวโขนให้ เขามอบ บทบาทให้แสดงเราแสดงได้ดีไหมล่ะ แสดงได้ดีเป็นคนดีในสังคมเป็นคนดีในองค์กรเป็นคนดี เพื่อนพ้องน้องพี่ รักใครชอบพออย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อถึงว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างก็ดู มันเป็นประโยชน์เกื้อกูลนะเป็นประโยชน์เกื้อกูล ถ้าเราไปทำการทำงานทำอะไรก็ช่างมีชื่อเสียง โดดเด่นขึ้นมาแล้วก็ เวลามาบ้าน ก็เรียกว่ากระจายความเจริญเข้ามาถ้าเราไปหลงระเริงอยู่ ไปหลงแต่ว่าเราเรียนสูง เราเรียนสูงไป หลงตัวลืมตนโอ้เราเกิดขึ้นมา เป็นคน เกิดขึ้นมาที่มีพ่อแม่ มีฐานะ ร่ำรวยไม่ลำบากลักษณะเองเกิดบอกจากดินจากหญ้า จากท้องไร่ท้องนา ไปทำดีคนอื่นให้โอกาสเขาเอาอีกแล้วทีนี้หลง หลงตัวลืมตน อันนี้ก็แย่เหมือนกันเนาะแย่เหมือนกัน สักวันหนึ่งก็ร่วงมา ร่วงลงมา คำว่าร่วงเนี่ยหมายถึงว่ามันหล่นลงมาทาง ทางต่ำนะ มันหล่นลงมา หล่นลงมาในพื้นแผ่นดินนี่แหละ จะเป็นอะไรก็ช่าง จะเป็นดอกไม้ผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างก็หล่นลงมานะหล่นมาใต้ต้นนี่แหละ แต่เราคิดได้อย่างนะว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นลักษณะอย่างนั้น ถึงเขาล่วงก็ล่วงถึงเขาหล่นก็หล่น ถึงเขาปลดจากตำแหน่งหน้าที่ไปฟังอยู่เสมอว่า เป็นอย่างนี้เนาะมันเป็นอย่างนี้ คราวครั้งไหนก็ช่างทีนี้ ก่อนหน้านี้เขาเรียกว่าก่อนหน้านี้มันเป็นอดีตไปแล้ว เราก้าวผ่านมาแล้วบางเรื่อง แต่บางสิ่งบางอย่างยังไม่ก้าวผ่านนะ ยังย่ำอยู่ที่เดิม ย่ำอยู่ที่เดิม ไม่เห็นมีอะไรสนุกเลยนี่เป็นต้น มันก็บางคนแล้วก็ให้เชื่อฟัง ในสิ่งที่ควรเชื่อฟัง เชื่อฟังแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ เก็บตกทุกอย่างเลยเขาเรียกว่าเก็บตกนะ ที่มันล่วงไปหล่นไปแล้วก็เราก็หยิบขึ้นมา ถ้าหากเราคิด ทบทวนเนาะ เวลาผ่านไปผ่านไป เขาเรียกว่าโอนย้ายถ่ายเทอย่างนี้เป็นต้นโอนย้ายถ่ายเท ถ้าสิ่งที่มันเคลื่อนได้นะย้ายได้ไหมล่ะ บ้านวัตถุสิ่งของอะไรสิ่งนี้ก็ยังพอย้ายได้นะ ทุกวันนี้ก็ทันสมัยนะ หลวงพ่อไปเห็นออกแบบบ้าน บ้านนอกดาวบ้านบางบ้านเนี่ยโอ้โหขนไป ทำเป็นหลังแล้วยกไปนะอย่างเงี้ย ปรากฏเห็นได้ชัดว่านี่คือสตินี่คือปัญญา นี่คือมันสมอง ของแต่ละคน บางสิ่งบางอย่างงดก่อนได้ไหมล่ะบางสิ่งบางอย่าง ต้องขับเคลื่อนต่อไป คือเวลานะหลวงพ่อก็เปรียบเทียบให้ฟังว่า ยกไปต้องหาที่ตั้ง ตั้งลงแล้วก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ตรงนั้นบางทีก็อยู่ด้วยผุพังเลย โดยที่ไม่ได้ย้ายอีกแล้วเลย แต่ชีวิตของคน ทำไมโยกไปย้ายมา ตรงนี้ไม่ดีหากินไม่เพียงพอ จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมันไม่พอใช้ย้ายไปแล้ว หลวงพ่อยังเคยคิดเลยนะเมื่อก่อนไปขายแรงงานทุกวันนี้เครื่องจักรเครื่องยนต์ เกิดขึ้นมา ผลิตขึ้นมา จากสติปัญญาจากสมองของ คนเราด้วยกันนี่เลย มันก็ไปเบียดอย่างอื่น อาชีพเดิมก็จะหายไป บางอย่างบางสิ่งบางอย่างก็หายไปแล้วเป็นตำนานไปแล้ว โยกไปย้ายมาโยกไปย้ายมา พังบ้างอะไรบ้างลักษณะทุกวันมันมันทันสมัยนะอย่าง ทุกวันนี้ก็มีเครื่องหลวงพ่อกล่าวถึงนะ เครื่องซักผ้าเครื่องรวมทั้งหมดเครื่อง อำนวยความสะดวกนั่นเอง ช่างเยอะเหลือเกิน จนกระทั่ง เราคงไม่ต้องใช้แรงงานอีกแล้วจนกระทั่งมี คนเขาเรียกว่า สมองใสเนาะ เรียกว่าสมองใส มาทำอะไรก็เรียกฟิตเนสบ้างอะไรออกกำลังอยู่ในบ้านอะไรสักนะ หลวงพ่อถึงว่าเออ มันต่างกันนะ ต่างกันมากตอนที่ อย่างถ้ามาเทียบนะตอนที่เราเป็นเด็กอย่างรุ่นหลวงพ่อนะเคยเคยผ่านการเป็นเด็กมาด้วยนะอย่างเงี้ยถ้าย้อนกลับไปโอ้ แข่งกันทำตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้าทุกวันนี้สิเนี่ย บางทีไปสายๆก็มี ไปสายๆทำงานอิสระ ทำงานง่าย ไม่ต้องมีใครควบคุม แต่ถ้าไม่มีใครควบคุมเนี่ย ควบคุมตัวเองไม่เป็นก็ยุ่งเหมือนกันนะ มันก็ คำว่าธรรมะสะกิดใจอย่างนี้ พูดแล้วมันสะกิดใจนะมัน มันไปสะกิดต่อมว่าต่อมความขยันเนี่ย แสงสว่างว่างขับไล่ความมืดเป็นต้น มีเพื่อนมีพ้องมีน้องมีพี่ แต่ที่ไหนได้ ที่สุดของมันก็ทะเลาะเบาะแวงกัน วุ่นไปหมดเลยแต่คนที่รักกันทีนี้รักกันไปตลอด รักกันไป รัก รักรักพี่รักน้องรักพ่อรักแม่ รักผู้มีพระคุณ อย่างยกตัวอย่างนะ โจรผู้ร้ายก็ดีแล้วก็มีคนรักอยู่นะต้องเข้าใจ เข้าใจอยู่ ถ้างั้นคงไม่เกิด เวลาเกิด อุบัติเหตุอุบัติภัยในชีวิตของเรา ก็มีคนไปเยี่ยม คิดถึงอะไรใช่ไหมต้องบอกว่าเออบางทีว่าเอะใจเหมือนกันเนาะคนดังๆคนมีชื่อเสียงเดี๋ยวก็รวมอยู่ที่นั่นนะไม่รู้ไปรวมอยู่ที่ไหน อันนี้คือหลวงพ่อได้ยินหลายคนหลายพูดนะเนาะ หลายคนหลายพูดหลายคนหลาย วิพากษ์วิจารณ์ เยอะแยะไปหมดเลย บางที เห็นไหมเลย เวลานั้น น้ำลดตอมันผุด มันก็เป็นเป็นคำพูดที่ น่าคิดนะ น้ำลดตอก็ผุดที่ใครที่มันอะไรสัก ข่าวใครข่าวมันนะ ถึงที่สุดของมันแล้วก็โดน โดนเข้าไปโดนวิพากษ์โดนวิจารณ์โดนนู่นโดนนี่ น้ำลดตอผุดนะ น้ำลดลงไปตอมันผุด อย่างเงี้ย มันก็คำว่าลุมสกรรมเนาะ ออกมา บางทีก็เดินตามหลังกันอยู่ต้อยๆนั่นแหละ ออกมาเท่านั้นเองโอ้โหเป็นเรื่องเลยรู้ความจริงซะทั้งหมดเลย รู้ความจริงซะทั้งหมดเลย เขาเขาที่เขาบอกว่า งูเห็นตีนไก่ไก่เห็นตนตีนงูนะ จะอยู่ด้วยกันความหมายก็เหมือนเหมือนกันอย่างนี้แหละวิธีการนั้นเราทำยังไง ต่อมันผุดบางที มันโผล่ขึ้นมาเนาะ เอาอะไรมาอุดอะไรมาอุด อุดยังไงก็ไม่อยู่หรอกถ้าพูดถึงเรื่องกรรมนะ กรรมคือการกระทำไง จะไปอุดเป็นหมื่นเป็นล้านก็อุดไม่อยู่หรอก ถ้าเรามาทำความเข้าใจชัดเจนเนี่ยโอ้ กรรมชัดๆเลยกรรมคือการกระทำไง คนอื่นไม่รู้แต่เรารู้คนแรก คนอื่นไม่รู้หลายๆเรื่องเรื่องคนอื่นไม่รู้ แต่เรารู้ แล้วก็คนใกล้ตัวรู้เห็น บางคนก็ซ้ำเติมมาโอ้โหเอาอย่างหนักเลยนะ ที่ท่านบอกว่าโอ้คนล้มอยากข้าม คนล้มอยากข้าม อย่างอื่นก็ก็ก็เช่นกัน อย่างอื่นก็เช่นกัน เหมือนเหมือนกับที่ว่า มีคนพูดถึงที่หลวงพ่อว่า โอ้ย ครูนะ พ่อครูนะ พ่อครูแม่ครู สอนมาตั้งเท่าไหร่แล้ว ตอนเรามาคิดได้นะก็เราก็คิดได้ทีหลังเหมือนกันเนาะ คิดถึงบุญคุณ ตอนนั้นไม่คิดอ่ะ เขาบอกเขาถึงได้บอกโอ้อยู่ใกล้ๆกัน บางทีเราไม่รู้จักคุณค่าของขนตาไง หรือหลายคนไม่รู้จักคุณค่าของขนตา มันอยู่ซะจนกระทั่งว่าโอ้ยบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง ไม่เห็นคุณค่าของคนอื่น ไม่เห็นไม่เห็นความสำคัญไง ความดังนี่นะ มันมันดังชั่วข้ามคืนทุกวัน หลวงพ่อก็เห็น จริงๆก็ น่าคิดนะอย่าง อย่างเป็นนักร้องที่จะผุดจะโผล่ขึ้นมา ทุกสาขาอาชีพ คนแย่งทำกินเยอะแยะไปหมด จริงๆไม่ได้แย่งหรอก แต่บางทีก็ มองในมุมหนึ่งก็เหมือนกับแย่งไง ก็ไม่รู้ทำไง ดิ้นรนขวนขวาย เห็นเขาทำ ก็ทำตามเขาบ้าง อยากจะเป็นอย่างเขาบ้าง อย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ โอ้ดังแล้วแยกวง ดังแล้วแยกวง ไม่ต้องพูดเรื่องดังหรอก มากด้วยความสามารถมีความสามารถแล้วก็แยกออกไป นั่นก็เป็นช่างอย่างนี้เป็นต้น ขณะที่เราขณะที่เราไปเรียนอย่าง หลายหลายคณะเลยนะ น้องพ่อเรียนคณะมนุษย์ คณะคณะโน้นอย่างเมื่อก่อนน้องพ่อไป ไปที่ วิทยาลัยเทคนิคบ้างหรือวิทยาลัยอาชีวะบ้าง เป็นคณะเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ถนัดทุกคนนะ ก็ต้องมีการควบคุมต้องมีการฝึกฝนต้องมีอู้หลายสิ่งหลายอย่าง แต่เราทีนี้ บอกชาวพุทธ นี่แหละคือคือจุดที่มันด้อยอยู่ทุกวันนี้คือหมายถึงว่า ไม่ได้ปฏิบัติไง หลายๆคนนะพูดถึงว่าหลายๆคน บางทีปฏิบัติอยู่บอกโอ้ปฏิบัติแต่ดูแล้วมัน มันมันไม่ได้ตรงต่อคำสอนไงคือปฏิบัติอยู่ ปฏิบัติก็เห็นโน่นเห็นนี่เขาถึงได้บอกว่าความงมงายเนี่ยคนที่งมงายนี่เนี่ย ไม่มีโอกาสที่ที่จะ รู้ความจริงนะก็มันติดตรงนั้นไง คือมันเปรียบเทียบมันก็ขึ้นบันไดนะ ถ้าขึ้นไปขั้นที่สองขั้นที่สามก็หยุดอยู่ตรงนั้น ไปต่อไม่ได้ ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันไปต่อไม่ได้อยู่แค่นั้นแหละจอดแล้วจบแล้ว เหมือนกับ การเกษียณอายุราชการเนี่ยเป็นต้น บางคนก็โรคภัยไข้เจ็บรุมเร้าเนาะต้องออกก่อนมีครูอาจารย์คนหนึ่งนะเขา เขาออกข่าว ควรได้เก็บมา มาเล่าให้ฟังออกไปแล้วไม่รู้หายไปไหน คือลาออกก่อน แต่ก็ทิ้ง ทิ้งปัญหาไว้เหมือนกันนะแต่เพื่อนที่เพื่อนร่วมงาน คิดถึง ประกาศหาอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่ได้เลวร้ายมากมากมายนั่งหนา แต่ทำไปแล้วมันไม่พอกินมันไม่พอใจน่าน่าจะหลบไปหา มีช่องทางก็เลย ก็เลย เลือกช่องทางอื่นเมื่อก่อนหลวงพ่อเห็นเยอะนะ เป็นครูเป็นอาจารย์ก็ดีแล้วก็ข้าราชการนะ อยู่ในองค์กรหน่วยงาน ลาออกก่อน ไปประกอบสัมมาอาชีพ ไปทำธุรกิจส่วนตัวบ้างอะไรบ้าง แต่ทุกวันนี้มันเยอะมันมากยิ่งกว่าอะไร ผุดขึ้นมาอย่างกระดอกเห็ด ที่มันเกิดประเด็นเป็นปัญหาอยู่ปัจจุบัน บางทีก็พระเจ้าประสงค์ก็พ่วงเข้าไปด้วย หลวงพ่อก็เลย อยากจะไปอย่าไปเบียดอะไรมากมายทั้งหนานะหลวงพ่อว่า อยู่ตามอัตภาพ อยู่แบบผู้พอเพียง พอเพียงแล้วแหละเพียงพอแล้วแหละ พยายามที่สุดก็หมายถึงว่าละ จะเป็นลดก็ดีละออกมาก็ดีแล้วก็เลิกที่สุดของมัน ก็รู้มันจะเป็นพิษเป็นภัยก็เลิก หลายๆคนก็ฉลาดกลัวจะพ่วงเข้าไป ทุกวันนี้ทำไมต้อง ต้องมีตัวบทกฎหมายทำไมต้องมีกฎระเบียบที่จะ ที่เราต้องตรวจสอบไปแล้วอย่างนี้เป็นต้น มีหน้าที่แม้แต่เจ้าหน้าที่นะก็มี ลำดับมียศมีเกียรติมีตำแหน่งมีหน้าที่ต่างกัน บางทีก็หนักเลยนะอะไรที่เขาบอกว่าโอ้เรื่องพิเศษ กรณีพิเศษอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อไม่อยากจะเอ่ยนามคำว่านั่นคือหมายถึงว่าทุกวันนี้ต้องมี ธรรมดาธรรมดาเนาะ ที่ตั้งเอาไว้ก็ทำหน้าที่ อาศัยผู้ใหญ่ ไม่ใช่จะแวดวงพระเจ้าประสงค์นะ ก็ทั่วๆไปนะผู้ใหญ่มีเมตตา หลวงพ่อต้องเอาเถอะ ถ้ามีเมตตาแล้วก็หมายถึงว่า ดูแลด้วยอะไรด้วย แต่มันปกปิดปกป้องกันไม่ได้นะบางเรื่องนะ อ่าเขาถึงว่า นิ้วไหนมันลาย ก็ต้องยอมอ่ะ ก็ต้องยอม มันเน่าได้นี่ มันก็เป็นอย่างนี้อยู่ล่ำไปเพราะความละโมบโลภมากอย่างที่หลวงพ่อว่า คนที่มีร้อยก็อยากมีหลายๆร้อยนะ คนที่มีพันก็อยากมีหมื่นอะไร จริงๆเนี่ยคนไม่มีเลยก็อยากจะด้วยด้วย อยากจะแจมด้วยเหมือนกัน อยากจะรวยด้วยเหมือนกัน มันก็พุ่งไปนั่นนะพุ่งไปทั้งหมดเลย ใครจะลำบากยากยากเย็นทำอะไรก็ช่าง ต้องข้ามหัวกันไปข้ามหัวกันมาลักษณะ คนอายุน้อย ทำไมโอ้รวยเอารวยเอา รวยแล้วเดือดร้อนไหม เมื่อก่อนหลวงพ่อไม่ค่อยได้ยินนะอายัด ยึดทรัพย์อะไรลักษณะสอบใช่ไหมกระทั่ง ทุกวันนี้เยอะมากนะ ตรวจสอบอะไรตรวจปัสสาวะ ตรวจเยี่ยวเปลี่ยนสีซะแล้ว อย่างเงี้ยเยอะมาก แล้วที่นี่ที่ นักบวชนักพจน์ที่นี่ นักบวชนักพจน์เรานี่นะ โผล่ตรงนั้นโผล่ตรงนี้ไม่ใช่โผล่เรื่องดีนะ ไม่ใช่โผล่เรื่องดี ไปปีนโน่นปีนนี่บ้างนะที่สุดของมันก็เอาแล้วทีนี้ ก็เป็นอยู่ลักษณะอย่างนี้ ทำไมมันหาความพอดียากเหลือเกิน ก็นี่แหละทีนี้ มันเรียกร้องไง ความหิว ไม่พอใจ ไม่พอในการจับจ่ายใช้สอยมันเพิ่มขึ้น มันเพิ่มขึ้น หลวงพ่อเคยอาคุยกับข้าราชการนะ เกษียณมาแล้วเขาเรียกว่าบำเหน็จบำนาญก็ดีเอาก้อนเดียว เอาทีเดียวเลย บางทีมาใช้หนี้ก็ไม่หมด แต่ที่เหลืออยู่ที่นี่ ไม่รู้หักอะไรบ้างนะ หักอะไรบ้าง เงินเดือนสามหมื่นสี่หมื่นอะไรเงินบำเหน็จบำนาญ เหลือไม่กี่บาท บางทีค่าไฟฟ้ายังไม่พอเลย อย่างเก็บมาคิดเถิดหลวงพ่อเก็บมาคิดแล้วเราควรหั่นอะไรออกอย่างต้นไม้เนี่ยถ้าพูดถึงเรายังเรายังต้องแต่งกิ่งเลยใช่ไหม พูดถึงว่าน่าสงสารไหมต้นไม้ เป็นดัดเป็นรูปช้างมั่ง โผล่ขึ้นมาไม่ได้ตัดที่นั่นแหละ ตัดที่นั่นแหละ แต่งรูปแต่งทรงทรงอย่างนั้น แต่คนเราเนี่ย ถ้ามันไม่ดีแต่งให้มันดีได้ไหมเนี่ย มันแต่งได้ถ้าเราจะแต่ง คิดได้ มัวจะไปดัดโน่นดัดนี่ทำโน่นทำนี่โอ้ยเอาต้นไม้มาดัด มาแก้มาไขมาปรับมาปรุง เขาบอกว่าไม้คดไม้งอก็ยัง เป็นประโยชน์นะ เป็นของประดับได้ เป็นของประดับคดคดงองอเนี่ย แต่บางคนเนี่ย หลายคนถ้าคนที่ท่านกล่าวคนคดคนงอเนี่ยนะคนคดคนโกงเนี่ย มันจะจบได้ดีไหมล่ะ ไม่ ไม่ได้จบได้ดีเลย บางคนโอ้สร้างกรรมไว้มาก สร้างกรรมไว้มาก ทุกวันนี้ไปรวมไว้อันนี้เราพ่อเคยเคยสนทนาด้วยใช้ว่าคำว่าสนทนาเนาะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ได้ บางทีเขารับไป รับไป คือค้ำประกันนั่นเองเอาไปค้ำ เอาเงินมาใช้ เอาปัจจัยมาใช้ หรือบางทีก็เอามาลง มาทำ หวังผลกำไรนั่นเอง เอามาลงทุน วุ่นเลยทีเนี้ยบางคนนะวุ่นเลย ลงทุนไม่ไม่ถูกที่ ก็มันก็ คงคงไม่ได้เป็นข่าวซะทั้งหมดนะเนาะ ได้เงินหมื่นมา ไปกินเหล้า ได้เงินหมื่นมา ไปซื้อยาบ้ามาเสพหนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิม แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ ท่านถึงกล่าวที่เป็นประโยชน์ที่ควรต้องคิดคิดนะเก็บมาคิดเสียบ้าง ความคิดของเราเนี่ย มันเอื้อหนุน เอื้อหนุน จุนเจือหรือเปล่า หรือมันเป็นลักษณะที่ว่าเอามาแล้วก็อ่านเลย ได้เงินมายังไม่ถึงบ้านเมามาแล้ว เมาเยอะเลยนะ มัวเมามัวเมาในชีวิต จะไปพูดเฉพาะคนที่ดื่มเหล้าเมาสุราเลยนะ ติดสิ่งเสพติดนะ เอาแค่เมาหลงตัวเองแล้วก็โอ้หนักแล้ว เข้าใจว่าตัวเอง ดีกว่าเขาอย่างนี้ สำคัญตัวเองผิดนะ ยุ่งเลยนะ ไม่มีใครสู้เราละอย่างนี้เป็นต้นนะ หนึ่งสู้ด้วยกำลัง อีกอย่างก็สู้ด้วย สติปัญญา ข้าเป็นคนรวยข้าเป็นคนรวย ข้าเป็นคนดีข้าเป็นคนดี หรืออย่างว่าข้าพเจ้าเป็นคนดี นะอย่างนี้เป็นต้น คุณไม่ดีเลย อย่างนี้เป็นต้น มันจะใช่ไหมอะไรถ้าพูดถึงตามหลักก็เหมือนกับว่ามานับเอาในกระดาษให้เป็นต้น มานับเอาในกระดาษเยอะเลยนะน้องพ่อเห็นเยอะ เยอะ นับจำนวนในกระดาษ แต่ไม่ได้เข้าใจทั้งหมดนะไม่ได้เข้าใจ พูดเรื่องธรรมะก็ยังพูดไม่เป็น ไม่รู้ไปทำอะไรอยู่ ท่านให้ศึกษาไง ถ้าอุปัชฌาย์ก็บอกนู่นถ้าอุปัชฌาย์บอกว่าอะไรไหม บอก ให้มาใช้บริกรรมเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจอะไรนั่น กรรมฐาน อารมณ์ ความคิด บางทีมันก็ไม่เข้า มันไม่ได้ซึมซับเข้าไปเลย จริงๆมัน มันมีคุณค่ามากนะถ้าเรามาคิด คำว่า สุภะหรืออสุภะอย่างเป็นต้น ได้สิ่งที่ถูกใจ ถ้าได้สิ่งที่ถูกใจสิ่งที่ถูกใจนะ บางทีเดี๋ยวเดือดร้อนนะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดือดร้อน ก็ได้อย่างที่ เราต้องการ ถ้าเผื่อวันใดวันหนึ่งมันไม่ได้ทำไง เหมือนกับเราอยากให้คนอื่นยกย่องสรรเสริญ แต่ไปเจอนินทาซะนี่ เขานินทา ก็รับไม่ได้ เคยรับแต่ในสิ่งที่ถูกใจไง เขายกย่องสรรเสริญ เวลาไม่โดนยกย่องหมดเลยเจ็บเลย เจ็บอย่างหนักเลย อย่างที่หลวงพ่อเกริ่นตอนต้นๆนะครับว่าคำว่ากระจายเนี่ยนะ อย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีบารมีท่านก็จะกระจายสาขาส่ง เรียกเรียกว่าเหมือนกับศูนย์เพาะพันธุ์นะ ศูนย์เพาะพันธุ์ เวลานั้นก็กระจายไปปลูกไปปลูกนู่นปลูกนี่ส่งไปที่นั่นที่นี่ มีคนต้องการขนไป เป็นลำรถเลยเปรียบเทียบอย่างนี้ถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาก็เช่นกัน รู้แล้วไปอยู่โน่นอยู่นี่ ตกเหนือตกใต้ ที่หลวงพ่อพูดอยู่เสมอว่า เกิดอีกที่หนึ่งไปทำดีที่หนึ่งมันก็ดีอยู่แล้วไง เกิดอยู่ที่นั่นทำดีที่นั่นมันก็ดีอยู่แล้วไง ไปที่อื่นก็เป็นคนดี จะไปจะอยู่จะนั่งจะนอน ได้สิ่งใดอย่างก็เป็นคนดีไง เป็นคนดีไม่ต้องอะไรมากเป็นคนดี เก่งเนี่ยไว้น้อยกว่ากว่าดีก็ได้เก่งเนี่ย ถ้ามันเก่งมากกว่าเนี่ย หลงทางตัวเอง ถ้ามันดีมากกว่าเก่งนะก็ยังชั่วแต่ถ้ามันดีทั้งสองอย่างก็ก็ใช้ได้ไงใช้ได้ ก็เลิศแล้วนี่ เลิศหรูแล้ว แต่บางคนเกิดขึ้นมา ยากจนคนแค้น คนอื่นให้ช่องทางคนอื่นให้การสนับสนุนคนอื่นเป็นคนชี้แนะ แต่ว่าการธรรมะ การมาทำอะไรก็ช่างให้เป็นธรรมะ การให้ทำเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง มันก็ใช่เลยนะ ให้ข้าวน้ำโภชนะอาหารเนี่ย กินไปแล้วอิ่ม อิ่มเป็นมือๆไป แต่บางทีก็มีครั้งเดียว ให้ต่อไม่ได้ เพราะกำลังมีเท่านี้อะไรลักษณะ แต่ถ้าคุณงามความดีที่คิดเนี่ยเรานำไปดำเนินชีวิต เอาไปใช้ในการประกอบสัมมาอาชีพคิดได้ก็อย่าง เจ้าฟ้ามหากษัตริย์อย่างเงี้ย พูดเรื่องพอเพียง ท่านพูด แล้วถ้ายังไม่มีใครนำไปเพื่อปฏิบัติมันจะได้ประโยชน์ไหมล่ะมันจะดีไหมล่ะ มันก็ยังไม่เป็นผลไง แต่หลักการน่ะดีอยู่แล้ว แต่ยังไม่เอาหลักการไปใช้ หลวงพ่อว่าหลักการกับหลักเกินหลักอู้ยต้องพินิจพิเคราะห์ทั้งเยอะแยะไปหมด หัวจิตหัวใจวุ่นวาย บางทีทำอะไรกันมันระแวงเถอะระแวง ระแวงมากเลย ขวัญผวาเลย หลวงพ่อท่านว่าโอ้ ถ้าพูดถึงตามหลักนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นผีที่ ถ้าเป็นวิญญาณเร่ร่อนเนี่ยนะ ไม่ประกอบด้วยตัวด้วยตน ไปที่ไหนคงไม่เปลืองหรอกน้องพ่อว่า แต่ถ้ามีตัวมีตนเนี่ยเปลืองทั้งที่นั่งที่นอนเปลืองทุกสิ่งทุกอย่างเปลืองข้าวเปลืองน้ำอะไรสัก ไปเยอะก็เปลืองเยอะนั่นแหละ แต่วัตถุ ธรรมชาติมันก็เป็นอยู่ลักษณะเอง ไปอยู่ที่ไหนก็กินอยู่บนรถก็กินบนเครื่องบินก็กินอะไรลักษณะ เดินไปก็กินนั่งอยู่ก็กินนะ อยู่งั้นแหละ ในหลักพระธรรมคำสอนนั้นถึงให้กล่าวถึงพิจารณา ให้พิจารณา ปัจจัยสี่ เครื่องนุ่งห่มก็เช่นกันเอามานุ่งห่มมาไว้กับกายเราถ้ายิ่งหน้าร้อนยิ่งหนักเลย หนักเลย เหงื่อ เหงื่อไหลไคลย้อย ไม่รู้เลยเปื้อนเปื้อเปื้อนหมดเลย ก็ต้องมี เครื่องซักทีนี้ ต้องซักผ้า เสื้อผ้านี่เนาะ ถ้าไม่ต้องซักอ่ะ ถ้า ห่อไว้ในถุง เก็บไว้อย่างดีต้องเก็บมาซักมันเนี่ย จะมาใช้ก็ซัก ใช้อยู่ขณะที่ใช้อยู่ เปลี่ยนชุดกันเต็มเต็มไปหมด รับจ้างซักผ้าบางที ก็ต้องใช้เงินแล้ว อาหารการกินก็เช่นกัน เต็มไปหมดเลยถนอมอาหารวิธีการทุกอย่าง เก็บไว้กินนานๆก็วิธีคิดสติปัญญาของคนเราเนี่ยแต่ที่สุดของมัน ถ้ามาคิดว่าสิ่งที่เราหามาเนี่ย เราหามาได้เยอะอยู่นะแต่มันไปไหนหมด เราหามาได้เยอะอยู่นะบางทีเราซื้อมาเยอะอยู่นะ คนจำนวนมากก็ต้องใช้มากถูกต้องแล้ว คนจำนวนน้อย คนจำนวนน้อย เหมือนกับเราเนี่ย วันใดวันหนึ่งที่เราป่วยผิดปกติ มันจะกินได้ทานได้เหมือนเดิมไหมล่ะ ทั้งที่เคยกินเคยอิ่มเคย อิ่มอร่อยได้ซ้ำไป แต่ที่สุดของมันเอา เอาแล้วทีนี้เป็นเรื่องเลย ป่วยมาทีเดียวเท่านั้น กินไม่ได้ทานไม่ได้ ความคิด หัวจิตหัวใจมันก็อยาก แต่กายมันไม่รับแล้ว และเรื่องที่อยู่ที่อาศัยก็ เป็นปัจจัยหนึ่ง ก็โยกย้ายได้อย่างที่หลวงพ่อบอก ทำเป็นหลังแล้ว ยกขึ้นรถไปส่ง อย่างเงี้ย เสนาสนะ ถ้าเรามานั่งทบทวนเอาเข้าจริงๆนี่นะ โอ้ได้หลายเรื่องเนาะก็เป็นอย่างนี้ เป็นเป็นอย่างนี้ ที่สุดของมันยารักษาโรคปัจจัยที่สี่ ยารักษาโรค โรคภัยไข้เจ็บบรรเทา กันตายไม่ได้ มีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านก็ซื้อไม่ให้ตายไม่ได้ ซื้อไม่ให้ป่วยไม่ได้แต่บรรเทาไง ที่สุดของมัน โรงซ่อมใหญ่ โรงพยาบาลบ้างคลินิกบ้างอะไรบ้าง อย่างเงี้ย โรงพยาบาลขนาดกลางบ้าง ขนาดใหญ่เลยทุกจังหวัดก็มีโรงพยาบาล หลวงพ่อจึงบอกเป็นโรงซ่อมไง ซ่อมที่มันชำรุดนั่นแหละ สังขารร่างกายของเราเนี่ย แต่มันซ่อมได้แค่ภายนอกนะ แต่ถ้าซ่อมจิตซ่อมใจเนี่ยต้องเป็นธรรมะต้องคุณงามความดีอย่างเงี้ย เอาที่สุดของมันก็ต้องทำความเข้าใจนะ ผู้มีคุณงามความดีจงรักษาคุณงามความดีเขาไว้ หลวงพ่อลาไปก่อนขอมีความสุขกันทุกท่านนะสาธุสาธุสาธุ